อึ๊บ
เฮ้ยกินลงไปเลย
นี่ ไข่เล่า
พี่ชายนี่ใคร
สวัสดีครับพวกเรา GGenjoy
สวัสดีครับพวกเราจีเจจอย
Check this out.
วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับสามคนพ่อแม่ลูก
นี่นี่ใคร
ฮะ
นี่ใคร
ไม่รู้คนข้างบ้าน
อ่ะเร็วๆเหอะ
ชวนเขามาถ่ายคลิปไปงั้นแหละเออเหยียบเข้ามาหน่อยเหยียบเข้ามาหน่อยน้องยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนี่ยมันดูเฟรมสิมันไม่เต็มวันนี้นะครับนี่เราจะมา นี่เล่นเกมไอขนมเขาบอกขนม
เล่น แฮร์รี่พอตเตอร์
harry potter มันจะมีรสชาติ
ลูกอม ดีกับไม่ดี
หลายๆอย่างนะอ่ะก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เฮ้ย
อันนี้ ดองไว้นานมากโอ้โห
มาเปิดข้างในดู
โอ
โอ้มันก็เป็นเม็ด้มันก็เป็นเม็ดแบบอย่างนี้เลยนะ
ปกติอะ
เป็นเม็ดเหมือนเหมือนแบบขนมเลย
แล้วโอ้แม่ดูดิแม่ดูอ่ะวันนี้แม่ไม่ได้เล่นใช่ไหมป๊า
อ่า แล้วก็มี
ไม่เล่นมาให้กำลังใจเฉย
ไอ้ที่แบบหมุนหมุนสุ่มว่าเราจะได้อะไรด้วยนะ
มันสุ่ม มาดูสิมีอะไรมั่ง
ซึ่ง บอกก่อนคร่าวๆมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมอ่านให้ฟัง โอ้มันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีมีน้ำล้างจานมีขนมเค้ก
มีแมลงเหม็นด้วย
เออ โอ้
สีไม่น่ากินเลยอ่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยนะ
แล้วสีไม่น่าเสี่ยงในชีวิตนี้เลยอ่ะ
เอาเป็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะคือยัง
รสอ้วกด้วย
ยังไม่ชัวร์เรื่องคำแปลเท่าไหร่
น้ำยาล้างจานน่าจะอร่อยนะดู
เอาไอ้นั่นมาปิดคัตเตอร์
แต่เราจะให้ดีนะคือเดี๋ยวเราลองกินแล้วเราก็ลองทายกันดีกว่าว่ามันคืออะไรเออเอางี้ดีกว่าเนอะ
อ่ะเรายังไม่สุ่มเหรอ
ฮะ
ฟ้าสุ่มด้วยดีสุ่ม
ไม่ต้องสุ่มอ่ะคือลองลองชิม
เอ้า ลองชิม
นี่นี่นี่แถวนี้
โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย
โอ้ยเหม็นมาก
<laughs> ดองไม่นานโอ้โหเหม็นมากอ่ะโอ้โห โอ้ฟ้า
เออมันมีมันมีบางอันที่แบบ
แต่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยกินไอ้นี่ไหมที่มันจะเป็นขนมในเซเว่นแล้วมันจะเป็นเหมือนไข่
โอ้ย
ไข่ไข่มดแดงอ่ะ
เอางี้มะคือเกมของเราวันนี้นะเราไม่ต้องหมุนเราหลับหลับตาแล้วก็หยิบไปเม็ดหนึ่งลองสุ่มเดี๋ยวผมจะปิดอย่างนี้เลยนะ
ไม่อยากเล่นเลย
อ่ะ โอนได้ออกใครคนแรก
ไม่เอาอ่ะเล่นกันไป
โอ
ลอง้ดูเม็ดหนึ่งแล้วมาแล้วโอนได้ออกใครออกคนแรกนะหนึ่งสองสาม
เลย
อ่าแม่คนแรก
อ้า
เอาหลับตา
อะไรครับพี่เอาดูพี่
หลับตา
ไม่มันไม่ต้องมันไม่ต้องปิดก็ได้เพราะมันก็ไม่รู้ว่าเม็ดไหนรสอะไรอยู่แล
ไม่ไม่
้ว
ได้ต้องปิดตาต้องสูบไง
ไม่แต่ มันมันมีสีมันมีสีมันมีสี
เออนี่ปิดนี่ด้วย
ปิดอ่ะหลับตา
อุ้ยสีเขียวมันต้องกลิ่นไอ้ขี้มูกแน่
เอ๊ะ
หลับตา
เลยเนี่ยมันมีที่ให้เลือกนี่ไง
หลับตาเลยมา
มา อ่ะ
โอ้ยพี่แก๊ป
ป้าเปิดป้าเปิด
เม็ดหนึ่ง
อ่ะ
เอ้
โอ้ย
ย
โอ้โห
ไอ้มีรสอะไรมั่งครับ
ไม่รู้ด้วยว่าอะไร
สีมันไม่น่ากินเลยอ่ะมันเป็นสีดำอ่ะ
มีอาหารหมากับช็อกโกแล
โอ้โหไม่
เออ
ต
อาหารมา
ไม่
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ไหนรู้ได้ไงว่าเป็นอาหารหมากับช็อกโกแลต
เนี่ย เนี่ยไอ้มันหนึ่งเม็ดหรือเปล่าอันไหนเนี่ยสีอะไรแม่สีดำนี่ไง
สี่
เออ
มันอ่านไม่ออก
ไหนนะขอดู
ไปลองดูไปลองเอ้ยมันของดีก็มี
ของดีกับของไม่ดี
ไม่น่าจะได้ดีอ่ะ
ใช่ช็อกโกแลตพุดดิ้ง
ช็อกโกแลตพุดดิ้งกับ
เออ
กับอะไรดูสิ
ลองดูลองดูเลย
กะอะไรล่ะมึงบอกให้กูลุ้นหน่อยดิ
อาหารหมา
โอ้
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 no
ยอาหารหมาเอ้ย
โอ้ยไว้กินพร้อมกัน
ไม่ไม่ไม่กินก่อน
ก็ไว้กินพร้อมกันดิ
เออไว้แล้วกินพร้อมกันเลือกไว้
มันจะได้เป็นทีละเม็ดไป
ก็ไว้กินพร้อมกันดิ
เลือกกันกินพร้อมกัน
อามาไปฉุบไปยิงฉุบ
เย้จบ
อาปะ
หนูชนะ
มาปะไม่มอง
เฮ้ยห้ามมอง
อ่ะ
นั่นแหละขี้มูก โอ้โหไข่เน่า
เฮ้ยสีขาวอ่ะ
ไข่เน่ากับเนยจำได้
เฮ้ยบัตเติ้ล
ไอ้ไข่เน่า
เออมันมีไข่เน่ากับ
กับอะไรกับไอ้คาราเมลป๊อปคอร์น
กับรสป๊อปคอร์น อ่ะแก๊ป
โอ้ย
เรียงปะแก๊ป
เปลี่ยนเม็ดได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่น่าเสี่ยงเป็น
เอ
โอ้
ช็อกโกแลตได้
ยได้มันมาแล้วทำไมไม่ได้น้ำยาล้างจาน
า เอามาไม่เสียเวลาให้กำลังใจพวกเราครับกดไลค์กด่แชร์กด
แม
subscribe ไปด้วยไป เรียงเมื่อกี้แม่เป็นคนหยิบคนแรก
อันนี้แม่เป็นอาหารหมากับช็อกโกแลตพุดดิ้ง
ผมคนที่สอง แก๊ปคนที่สามใช่ไหมและตอนกินก็ต้องแก๊ปเป็นคนแรก
อะไรอ่ะ
เรียงกลับผมวนกลับวนกลับ
เพื่อ แม่แม่ดูกลัว
เอาสิเอาสิ
ไปเร็ว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้โอ้ยขายด้วยสิ
ไม่เดี๋ยวของแม่เขาเดี๋ยวมันสกปรก
ไม่ กลืนกลืนคืออะไรล่ะ
กลืนดิ
กลืนไม่ได้
ได้ ได้
โยเบาเบา
อุ๊ยป๊อปคอร์นนะคะ
เออ
รู้ได้ไงเป็นป๊อปคอร์นน่ะ
อืมอร่อย
รสชาติไม่ออกเลยเหรอ อ้าวอันนี้ก็ต้องไข่เน่าดีวะ
ว่ามีหลายอันเลย
ผมอย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน
หนึ่งสองสาม
ไข่เน่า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 เฮ้ยกินลงไปเลย
นี่
อืมหมูป๊อปคอร์นอร่อยดิ เฮ้ย พี่มันแปลกๆไข่ไข่เน่าไข่เน่าไข่เน่าป๊อปคอร์นปะ
มัน มันพูดไม่ได้ ไข่เน่า
พี่ชายด้วยไข่
โอ้โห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 
กูยังไม่ได้กินเลยกูก็จะอ้วกแล้ววะ
เฮ้ยแม่อย่าดูเลย
ไม่ได้ไม่ได้อืมอันนี้ไม่ไหว กูไข่เน่า
อุ๊ยแกได้กินป๊อปคอร์นหนังงงนะ
กูขนลุกเลยน้ำตาไหลเลย
โอ้ยมึงอย่าไปจากมึงเลยกูยังไม่ได้กินเลย เนี่ยดูดิเอ้ยอุ้ยดูดิแล้วขนลุก
อุ้ยแม่ของจริง
ขนลุกจริงๆอ่ะดูดิ
อุ้ยปวดขี้ไปเนี่ย อ่ะ
เอาแม่เอา
อุ้ย
อะไรนะช็อกโกแลตพุดดิ้งกับ
อาหารหมา
อาหารหมา
อีขนลุกขนลุก
มึงมันมันเป็นรสที่มันไม่ได้น่าลิ้มลองทั้งสองรส
เอ้ยช็อกโกแลตพุดดิ้งนี่คือโคตรอร่อยเลยนะ
อ่ะไปลองดู
อาหารหมามันจะมีสองรสชาติมันจะเป็นแบบเม็ดกับแบบเหลว
อ่ะทีเดียวทีเดียวลองดูอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้น่าจะเป็นช็อกโกแลตดูจากสี
เฮ้ย
รักแม่ไหม
จริงๆ
รักแม่แต่หนูไม่กินให้
อ่ะ
อย่าไม่เอา ไม่เอา
แม่ขอร้องแม่กินอะไรพวกนี้ไม่ได้จริงๆ
no no no
ลองดูลองดู
ถ้าแม่ ถ้าแม่กินไปแล้วแม่นอนโรงพยาบาลเลยนะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นเกมสนุกสนุกมาแม่มา
สนุกเหรอ
อ่ะงั้นมึงสนุกให้กูอ่ะ
มาเร็วๆแม่ลองก่อนเร็วๆ
ไม่เอาอ่ะพี่แก๊บรักแม่เถอะ
มันเป็นต้องเป็นช็อกโกแลต มันต้องเป็นช็อกโกแลต
ไม่ไม่ว่าไม่เอาจริงๆขอร้องชีวิตเป็นคนกินอะไรง่ายๆอะไรก็ไม่ได้
ที่เป็นที่ตายเลยนะเดี๋ยวเม็ดเนี่ย
เออ ไป
อ่ะพี่แก๊บ
อ้า
เร็วๆโอ้รักกันรักรักรัก
น่ากลัว แม่ แม่ เออแม่ไม่กินเลย
เร็ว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 อึ๊บ
รส
มาดิมา
อาหารหมา
มันรู้ได้ไง
ใช่เลย
โอ้เวอร์
ขมปีเลยเมื่อกี้
ช็อกโกแลตหรือเปล่าขมๆ
เออ
ใช่
ยังไม่ทันได้ลองเลย
อาหารอาหารหมา จริงใช่เลย
ไม่ใช่หรอก
แบบเหลวด้วย
แต่จริงๆนี่มันมันจะมันจะมีสีเดียวอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไม่แต่ละสี
ไม่
ไม่
อะมีสองเมตร
จะมีสองสอง
ใช่แต่ละสีอ่ะมันจะมีสอง
ไม่ใช่
มันจะมีหลาก
รสชาติ
ใช่ใช่อันจะเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่อย่าง
ใช่
เออ
สมมติว่าเขียวอ่ะมันจะเป็นลายอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอ่านอ่านเขียวให้หน่อย
อาจจะเหมือนกันอันนี้อาจจะดีอันนี้อาจจะไม่ดี
เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นลายเหมือนกันใช่ไหมมันก็จะเป็นรสอะไร
อืมใช่
อันนี้อ่ะเอาอันนี้ก็ได้แม่อันนี้อันนี้หนูรู้อันนี้จะเป็นน้ำยาล้างจานกับกับไอ้นี่อะไรนะเค้ก
นี่นี่อีกอ่ะนี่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 อ่ะ อ่ะ อ๋
เค้กวันเกิด
ใช่
อ
น้ำยาล้างจานกับเค้กวันเกิด
โอ้นี่ไงมันจะมีเนี่ยบอก
ใช่
แต่ว่ามันไม่น่าเล่นเลยอ่ะ
มันไม่มีภาษาไทย
ซึ่งจริงๆนะไอไอ
มันไม่สนุกอ่ะ
ไอเม็ดถั่วนี่นะมันเหมาะกับแบบ
<laughs> สำหรับคนอื่นมันสนุกอ่ะ
เออ มันกินไม่ได้มันมันคือเอามาเล่นเลยแหละมัน อันที่อันอันที่มันดีมันก็ดีอันที่มันไม่ดีคือไม่ดีเว้ย
แม่ ป้า รอบนี้
อันเนี้ยช็อกโกแลต
รู้เลยกินสิกินสิ
เนี่ยแม่แม่ดมอ่ะ
อ่ะกินดิกินดิ
กินสิ
กินดิ
กินสิช็อกโกแลตนะกินสิ
ก็กินดิ เออ
น้องแก๊ปลองดมดู
โอ้
เออก็กินดิ
ไม่ดมดมพี่แก๊ปก็ดมดูไงพี่แก๊ปลองดมดมดม
กินดิ กินดิ
เอ้ยเรากินขนมปังมาหรือเปล่า
อ่ะกินดิลองกิน
ไม่หรอ
ไม่ใช่เนี่ย
อ่ะลองกิน
ลองดมเนี่ย
ลองกิน
โอ้ยมีกลิ่น
อ่ะพี่แก๊ปลองสิช็อกโกแลต
โอ้แม่อีกแล้วไม่เอาแล้ว
ลองลองไง อ้าว
ลองกินดิ
เราก็ต้องหาช็อกโกแลตสักเม็ดไงลองสิ
เออ
มันต้องกินช็อกโกแลตสิลูก
โอ้ยหนูกินทุกทุกเม็ดให้หนูตายแน่เลยนะแม่
เอาสิ
อ่ะโอเคแต่ผมว่าสำหรับคลิปวันนี้นะเราเราคง
เร็วๆ
ถ้าเราไม่เลือกกันอีกเม็ดเหรอ
กิน ไม่ไหวอ่ะคงกินกันไม่ได้นะเออยังไงก็
ไม่เอาอ่ะ เอ้ย
ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องแก๊ปด้วยนะครับวันนี้เขาก็มาถ่ายคลิปกับเราด้วยนะ
เดี๋ยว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 
อะไร
อยากลองกินน้ำยาล้างจาน
เออ
อันนี้ใช่ไหม
อ่ะลองดู
เหมือนแน่
กินละ
อืมเค้กเกิด
เอ๊
รู้ได้ไงเป็นเค้กมันก็เป็นเค้กเลยเหรอ
รสชาติได้อ่ะ
ได้ได้เลย
อ่าเลือกให้แม่ดิ
ไม่เอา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 
น้ำยาล้างหน้าเค้กเกิดมีแต่ของดี
ไม่ไม่